ถ้าวันนี้กำลังหมดไฟหรือหมด passion ให้ลองมีนี่กับลองมีลูกดูค่ะ What I Eat in a Day ฉบับคนท้อง
ค่ะ
7 เดือนที่ประเทศเกาหลีใต้มาแล้วค่ะเรื่องราวเช้านี้สภาพผมแม่ก็คือเป็นแบบนี้เลยนะคะเรียวกว่านี้ก็ต้องมาอยู่ด้วยกันแล้วนะคะ
Good morning.
อันนี้คือสภาพเพิ่งตื่นมาเลยค่ะวิตามินและจมูกข้าวไรเบอร์รี่เหมือนเดิมค่ะเช้านี้กินกับน้ำเต้าหู้นะคะ
ค่ะ
ทุกคนมันก็ต้องมีมุมไม่สวยกันบ้างค่ะ ใครมันจะไปสวยตลอด 24 ชั่วโมง นี่ก็ดูสภาพแม่เพิ่งตื่นนะคะ ก็ประมาณนี้เลย ตื่นมาก็ต้องฟัดเจ้าหมาก่อนเลยนะคะ เพราะว่าคิดถึงกันมาก มาแล้วค่ะ เดทเหลืองตัวพองของเรากลับมาแล้ว จากที่ท้อง
เจ้า
7 เดือนพอใส่เดทตัวนี้เข้าไปเหมือนคนท้อง 10 เดือนเลยนะคะ น้องก็คือพองไม่ไหวนะคะ เดทตัวนี้
ข้าวเช้า
ของแม่วันนี้ก็จะกินง่าย ๆนะคะ จะกินกับข้าวที่เหลือจากเมื่อคืนที่เราทำพีบิมบับค่ะอบหมูก้อนเพิ่มนะคะ
แล้วก็จะมี
ไม่ใช่หมูเสียนี้มันเป็นเนื้อวัวนะคะ เนื้อก้อนจะแบบรสชาติแบบเค็มๆหวานๆนะคะข้าวที่เหลือจากทำพีบิมบับเมื่อคืนก็คือยังเหลือเยอะเลยนะคะ
กับ
เห็นโอป้าในคลิปก็คือโอป้ากลับมาแล้วนะคะ ไปทำงานตอนเช้าแล้วก็กลับมาพอดีค่ะ ในขณะที่เราเพิ่งตื่นนอนเนี่ยเขาไปทำงานจนกลับมาแล้วนะคะ ไปแค่แป๊บเดียวนะคะ ไปช่วงประมาณ 8-9 โมงแล้วก็กลับมาประมาณตอนเที่ยงพอดีค่ะ แม่ก็จะเอาเนื้อก้อนอันนี้ไปทอดในกระทะนะคะ ใส่น้ำมันนิดหน่อย ทอดประมาณ 4-5 นาทีก็ได้กินแล้วค่ะ รสชาติมันจะคล้ายๆหมูปิ้งนมสดเลยนะคะ แม่ว่าแล้วมันก็สะดวกด้วยนะคะ เก็บไว้ในช่องฟรีซได้นานด้วย เวลาไม่มีอะไรจะกินก็ค้นออกมากินได้เลยค่ะ ไปดูเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้นะคะทุกคน
뭔 소린데? 뭔 소리냐고?
ผับสด
어?
พับ
밥이 왜 그 소리 나? 어? 지금 방구 꼈어?
아니
방구 소리가 그렇게 커?
ใครมันจะไปยืนตดตอนเปิดหม้อหุงข้าวค่ะทุกคน ถ้าทุกคนฟังแบบว่าไม่ได้เห็นภาพอะทุกคนจะคิดไหมว่ามันเป็นเสียงตด คือหม้ออัดแรงดันนะคะ ถ้าสมมติว่าเสียงเนี่ยมันยังไม่เงียบไปแล้วเราไปเปิดเนี่ยมันก็จะมีเสียงแบบนั้นดังออกมานะคะ อยู่ไม่อยู่ก็มาหาว่ากันตดเฉยเลยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นมื้อเช้าที่เรากินวันนี้ บทวันที่มันจะอร่อยนะคะ กินกับข้าวแค่นี้เนี่ยก็อร่อยแล้ว แต่ถ้าวันไหนไม่อยากกินเนี่ยต่อให้กับข้าวดีแค่ไหนเนี่ยก็กินไม่ลงนะคะ
ค่ะ
และในที่สุดเดือนมกราเนี่ยก็เดินทางมาถึงวันที่ 31 สักทีนะคะ เป็นเดือนที่รู้สึกยาวนานมาก
ค่ะ
แต่พอหันกลับไปดูนี่เราลงคลิปมาครบ 31 วันแล้วเหรอเนี่ย พอคิดแบบนี้เวลาผ่านไปเร็วเลยนะคะต่อกันที่กุมภาพันธ์กันเลยค่ะ
ไป
กุมภาพันธ์ปีนี้มีตั้ง 29 วันเลยนะคะดูกันต่อค่ะว่าหลังจากมื้อเช้าแล้วแม่กินอะไรต่อ
ไปดู
สิ่งที่เยียวยาความเศร้าของแม่ได้ในช่วงนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นชาไข่มุกค่ะ
ยี่ห้อ
นี้ก็คือสะดวกนะคะ แม่กดมาจากในคูปังอีกแล้ว เอาไปเวฟแค่ประมาณ1นาทีครึ่งก็จะได้ชาไข่มุกนุ่มๆไว้กินแล้วค่ะ ส่วนชานมวันนี้แม่ได้มาจาก CU นะคะ เห็นมีคนถามมาเยอะเลย อันนี้เป็นชานมฮ่องกงนะคะ บางวันเนี่ยก็จะมีโปรซื้อ 2 แถม 1 ด้วยค่ะ แม่ไม่แน่ใจนะคะว่าที่ GS เนี่ยมีหรือเปล่า แต่ว่าที่ CU เนี่ยมีแน่นอนค่ะ มันจะมี 2 รสนะ แต่ว่าแม่ชอบสีเขียวมากกว่า อร่อยกว่าค่ะหน้าตาของคนมีความสุขก็จะประมาณนี้เลยนะคะ
หน้า
ได้กินของที่ชอบจากกินชาไข่มุกเติมพลังเรียบร้อยแล้ว
หลังจาก
วันนี้แม่ก็จะซักผ้าด้วยนะคะนี้เนี่ยก็คือซักผ้าเกือบตอนเย็นเลยนะคะ
วัน
เพราะว่าแม่เนี่ยเอาเครื่องซักผ้าออกมาล้างนะคะ ตรงเนี้ยที่ใส่พวกผงซักฟอกน้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรแบบนี้มันค่อนข้างสกปรกก็เลยเอามันออกมาขัดๆด้วยนะคะไปดูคลิปของคนเกาหลีมานะคะ
พอดี
ว่าก่อนที่เราจะเอาเสื้อผ้าลูกลงไปซักในเครื่องซักผ้าเนี่ย เราต้องเอาไอ้ตรงนี้ออกมาล้างก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะมีพวกคราบแบบเชื้อราคราบอะไรแบบติดอยู่เยอะเลยนะคะแต่ซื้อเครื่องซักผ้ามาก็คือไม่เคยล้างเลยนะคะ
ตั้ง
พอไปดูคลิปคนเกาหลีแล้วเอามาทำตาม โอ้โห อยากจะบอกว่ามันสกปรกมากทุกคน ทุกคนอย่าลืมล้างนะคะเวลาซักผ้าเนี่ยถ้าบางทีมันสกปรกมากๆแม่ก็จะใส่เบกกิ้งโซดาลงไปด้วยนะคะ
เวลา
ระหว่างรอซักผ้าก็มาเล่นกับลูกสาวคนโตแป๊บหนึ่งนะคะ เล่นกับลูกสาวเสร็จก็จะไปตัดคลิปอัดคลิปนะคะ เมื่อวานมีคนถามแม่มาว่าแม่ทานวิตามินอะไร ไปย้อนดูได้นะคะ แม่ลงไว้แล้วหันมาอีกแป๊บหนึ่งผ้าของเราก็เตรียมตัวเข้าเครื่องอบผ้าแล้วนะคะ พอตอนที่จะอบผ้าก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมผ้าวันนี้มันน้อยจัง
ค่ะ
ปรากฏว่าเมื่อ3วันที่แล้วเพิ่งซักไปนะคะ มีแค่ไม่กี่นี่ขนาดยังไม่ได้คลอดลูกยังเบลอขนาดนี้นะคะ
ตัวเอง
ถ้าคลอดลูกออกมาเนี่ยสติสตังค์น่าจะไม่เหลือเลยค่ะตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วนะคะ
ตอน
ไปกันต่อกับมื้อเย็นนะคะมื้อเย็นวันนี้แม่จะกินเป็นแหนมทอดกรุบๆนะคะทอดแหนม1ชิ้นน้ำมันก็คือกระเด็นยับเลยนะคะ
ทอด
แตกสะบัดไม่ไหวค่ะหนังหมูเจอกับน้ำมันโอ้โห
ความ
ทุกคนคิดสภาพตอนเย็นก็คือกินข้าวคนเดียวนะคะ
วันนี้
เพราะว่าโอป้าเนี่ยมี meeting กับบริษัทค่ะ ข้าวก็คือกินน้อยไปหน่อยไม่อิ่มนะคะ ก็เลยจะกินโยเกิร์ตอีก1แก้วแต่โยเกิร์ตธรรมดามันก็ไม่ไหวอ่ะ ต้องเติมกราโนล่าไปด้วยนะคะ เรียกได้ว่ามี option เสริมตลอดเลยนะคะแม่เนี่ย กราโนล่านี้อร่อยดีนะคะ กลิ่นมันหอมๆเหมือนมะพร้าวคั่วเลยอ่ะ กินโยเกิร์ตเสร็จก็เริ่มดึกแล้วนะคะ ไปค่ะ ไปล้างจานกันต่อ ไปทำงานที่เรารักกันค่ะ 1วันของคนท้องก็คือผ่านไปเร็วมากนะคะ กินเสร็จล้างจาน ล้างจานเสร็จทำงานบ้านนู่นนี่นั่นหันมาอีกทีเป็นมื้อเย็นอีก แล้วก็ล้างจานอีกวนไปค่ะช่วงนี้เนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยลูกก็คือดิ้นแรงมากเลยนะคะ
ช่วง
บางทีแบบว่ารู้สึกเหมือนเห็นเป็นรอยเท้าเลยนะคะ แบบบางทีกำลังจะหลับๆอย่างนี้นางก็แบบดิ้นเหมือนถีบนะคะ คือแบบมีสะดุ้งได้เลยนะคะ เดี๋ยวออกมาต้องถามสักหน่อยแล้วว่าโกรธอะไรแม่หรือเปล่านะคะ หรือว่าแม่เนี่ยเดินเยอะไปหรือเปล่า แต่ดูจากแรงถีบของน้องเนี่ยน้องน่าจะโกรธแม่จริงๆนะคะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเบียร์มั่นใจมากว่าถ้าเบียร์ยังไม่มีลูกเนี่ยเบียร์จะไม่ขยันถ่ายคลิปขนาดนี้นะคะ
ค่ะ
นั่นแหละค่ะลูกทำให้เรามี passion นะคะ passion ในการหาเงินค่ะ แต่น่าเสียดายมากเลยค่ะ มีโรงพยาบาลติดต่อให้ไปทำหัตถการต่างๆในเกาหลีนะคะ แต่ว่าแม่ยังไม่สะดวกนะคะ ถ้าคลอดลูกแล้วทางโรงพยาบาลเนี่ยยังสนใจแม่อยู่ก็ติดต่อมาได้ใหม่เลยนะคะ แต่ว่ารีวิวอื่นๆแม่รับปกตินะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยค่ะขอให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยกับคนท้องก็พอนะคะ
แต่
แกะกล่องคูปังวันนี้ก็จะมีกะทินะคะ แล้วอีกกล่องนึงเนี่ยแม่เพิ่งเห็นนะคะว่าป้าเนี่ยสั่งของมาให้ลูกด้วยนะคะปิดท้ายมื้อดึกวันนี้ด้วยขนมปังอีกหนึ่งแผ่นนะคะ
และ
แม่รู้สึกว่าแม่ไม่อิ่มนะคะ
해주 겠더니.
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ